แก่นธรรมวันนี้ขอกล่าวคำว่า ธรรมะ ธรรมะคือธรรมชาติ ที่ บำบัดจิตใจของมนุษย์ได้ดีที่สุดและก็ถือว่าธรรมดาธรรมดา ที่ทำแล้ว ทำให้ ตนเองมีความสุข นะครับ เอาละนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตมา พบกับพี่น้องเช่นเดิมนะครับ ได้มีโอกาสนำวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อรุ่งนะครับมาให้ พี่น้องได้ชมได้สัมผัสได้ศึกษากัน นะครับ ก็ถือว่าเป็นมีดที่ โบราณธรรมชาติดูง่ายมากๆนะครับ เป็นมีดด้ามงาฝักไม้แล้วก็ด้ามไม้ฝักไม้นะครับสองเล่มด้วยกันที่ ขออนุญาตนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกัน นะครับก็ด้วยความรักความปรารถนาดีความจริงใจ ซึ่งกันและกันนะครับก็จะนำวัตถุมงคล ที่ ธรรมชาติดูง่ายหายากนะครับมาให้ ทุกท่านได้ชมได้ดูกัน ทุกๆวันนะครับ จริงๆแล้ววัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับก็อยากเรียนกับพี่น้อง บางทีบางท่านก็ถามมาว่า เอ๊แล้ว หลวงพ่อท่าน ได้ละสังขารไปแล้วเป็นร้อยๆปีมีดมันยังมีอีกเหรอนะครับก็ต้องขอเรียนกับพี่น้องนะครับ เพราะว่า มีดนี่เป็นวัตถุมงคลที่ สามารถเก็บรักษาได้นานนะครับ โดยเฉพาะเล่มที่ผมนำมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมได้ดูกันนะครับ อันนี้ก็ร่วมร้อยปีนะครับแล้วก็จะอยู่ได้อีก ก็ไม่ต่ำกว่าร้อยปีอย่างแน่นอน นะครับเพราะว่ามันก็จะถ่ายเปลี่ยนถ่ายมือกันไปนะครับด้วยความรักความศรัทธา ของ ลูกหลานที่ได้ครอบครองมีดมานะครับ บางทีก็ สิ้นอายุขัยไปก็เปลี่ยนถ่ายมือกันไป อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะนั้นก็ ต้องเรียนกับพี่น้องนะครับมีดของหลวงพ่อยังอยู่เหมือนเดิมไม่ไปไหน นะครับเพียงแต่เปลี่ยนถ่าย ผู้ครอบครองในการบูชาเท่านั้นนะครับเอาละนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ขออนุญาต มารีวิวให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกัน สักประมาณสักสิบนาทีนะครับเนี่ย นะครับ มีดหลวงพ่อเดิมเป็น ด้ามไม้ฝักไม้นะครับนี่สวยงามโบราณมากๆเลยนะครับ พี่น้องก็จะเห็นชัดเจนคราบไคลความเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ย แก่น ไม้ ลายไม้ต่างๆนะครับแล้วก็ได้นำไปรัดหวายใหม่นะครับ เพื่อรักษาสภาพความสมบูรณ์ของฝักมีดไว้นะครับนี่จะเห็นชัดเจนร่องรอยเดิมๆนะครับตรงนี้ก็เป็นร่องรอยที่ แหมเดิมนะครับชำรุดหายไปนะครับเนี่ย ทุกท่านก็จะเห็นกันชัดเจนนะครับ ไม้ก็มีความแห้งน้ำหนักดีมากๆนะครับนี่แหละก็ถือว่า สภาพมีดเล่มนี้นะครับ เก็บไว้ดีมากๆนะครับ ถือว่า รุ่นสู่รุ่นมานะครับชัดเจนมากเลย นะครับ เพราะว่าเล่มนี้ที่ผมได้มาก็ถือว่าประวัติความเป็นมาก็ดีมากๆนะครับ เพราะว่า มีดส่วนมากผมก็ได้มาจากถิ่นหรือว่าภูมิลำเนา แถวแถวจังหวัดนครสวรรค์นะครับส่วนมากก็จะ ไปหามาแถวนั้นนะครับ นะครับนี่ก็เป็นส่วนภายนอกของมีดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้ทุกท่านได้ชมได้ดู ส่วนของใบมีดเลยนะครับเนี่ย นะครับนี่ทุกท่านดูได้เลยนะครับสภาพของเหล็กหรือว่าโลหะที่นำมาประกอบกันทำมีดนะครับ ดีมากๆเลย นะครับ คราบไคลความเป็นธรรมชาติร่องรอยสนิมกินก็มีบ้างประปรายนะครับเนี่ย ชัดเจนมากเลยนะครับ ร่องเลือด นะครับแล้วก็กระดูกงูนะครับเรียงกันสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็น่องสิงนะครับ ศิลปะการตีมีดถือว่ามีความปราณีตมากๆนะครับ แล้วก็ปอกรัดมีด เดิมๆนะครับ เนี่ย โบราณมากๆคราบไคลความเก่า ดูง่ายนะครับ การเข้ามีด แน่นนะครับไม่มีร่องรอยของการสั่นคลอนเลย ก็เน้นมาให้ทุกท่านได้ดูได้พิจารณากัน นะครับ มีดเล่มนี้ก็ถือว่าเป็นมีดครูอีกเล่มหนึ่งนะครับที่ผมได้สะสมเก็บมา นานพอสมควรนะครับ ได้มา เป็นปีแล้วนะครับนี่ ก็พิจารณาดูนะครับนำมาให้ทุกท่านได้ชมได้สัมผัสกับบารมีของครูบาอาจารย์นะครับ ในแต่ละวันถ้ามีโอกาสก็จะมารีวิวให้ ทุกท่าน ได้ดูได้ชมกันได้สัมผัสกับความเป็นธรรมชาติ นะครับ สันมีดก็หนานะครับ เดิมๆมากๆนะครับ นะครับนี่แหละวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับโดยเฉพาะมีดก็ ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ ทรงพลานุภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมนต์ดำคุณไสยต่างๆนะครับสิ่งที่ไม่ดีก็ไม่สามารถที่จะมาทำเราได้นะครับถ้า เรามี มีดหรือว่ามีวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ติดตัวติดบ้านไว้นะครับก็ จะดีมากๆนะครับนี่แหละ นะครับนี่ก็เป็นส่วนมีดของหลวงพ่อเดิมนะครับเดี๋ยวจะให้ ทุกท่านได้มาชมอีกเล่มหนึ่งนะครับ เป็น มีดเทพสตราของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับวัดหนองสีนวลกับวัดหนองโพก็ไม่ไกลกันนะครับห่างกันประมาณสิบกว่ากิโล <laughs> นะครับ เพราะนั้น ก็ได้มีโอกาสนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ หลวงพ่อรุ่งก็ถือว่าเป็น พระอมตะเถราจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับที่โด่งดังและก็มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับมีดหลวงพ่อรุ่งกับหลวงพ่อเดิมนี่ความศักดิ์สิทธิ์จะไม่ต่างกันเลยนะครับ นะครับถ้าท่านใดเป็นแฟนคลับหลวงพ่อรุ่งก็จะรู้ดีนะครับ ว่าความศักดิ์สิทธิ์มีดของหลวงพ่อรุ่งนะครับเมื่อเราพก ติดตัวหรือว่าเวลาเดินทางไปไหนมาไหนนะครับ เป็นอย่างไร นะครับ นะครับเล่มนี้ถือว่า เป็นมีดที่ คลาสสิกอีกเล่มหนึ่งนะครับเก่าธรรมชาติมาเต็มนะครับนี่ภายนอกของมีดก็จะเห็นชัดเจนนะครับ ด้ามมีดนะครับ ฉ่ำเป็นลำเทียนสวยงามนะครับเล่มนี้ ถือว่า มีความสมบูรณ์มากๆอีกเล่มหนึ่งเช่นกันนะครับเนี่ย รัดด้วย แหมเหล็กปินโตนะครับโลโลโลหะปินโตแล้วก็เป็นไม้พยุงนะครับนี่ ลายไม้ก็จะเห็นชัดเจนนะครับ สวยงามมั่นคง คลาสสิกมากๆนะครับคาบไข่ความเป็นธรรมชาติ นะครับนี่ก็เป็นส่วนภายนอกของมีดนะครับของหลวงพ่อรุ่งเดี๋ยวจะให้ทุกท่านได้ชมส่วนของใบมีดกันเลย นะครับนี่แหละก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อรุ่ง นะครับเป็นมีดยุคที่หลวงพ่อ ช่างทางวัดหลวงพ่อรุ่งนะครับ ตีได้สวยงามและก็ปราณีตเช่นกันนะครับ เป็นเสมา จั่วโบสถ์ที่มีความสวยงามล่องเลือดลึกนะครับ นี่ ปลายมีดเป็นเสมาเปลวเพลิงหรือว่า เล็บจิกเล็บเล็บคว่ำเล็บหงายนะครับเนี่ยความหนาของใบมีดก็เช่นกันนะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับที่ได้มีโอกาสนำวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ ย้อนรำลึกถึงครูบารมีของครูบาอาจารย์นะครับนี่โดยเฉพาะวัตถุมงคลของท่าน ถึงแม้ว่าท่านจะละสังขารไป นะครับแต่ด้วยคุณงามความดีบารมีที่ท่านสร้างมานะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนำมาให้พี่น้องได้ชมได้ดูได้สัมผัสกันนะครับ ด้านนี้เป็น เสมา ช่อฟ้านะครับที่ สวยงามอ่อนช้อยมากๆเลย นะครับนี่แหละ นะครับก็จะเน้นให้พี่น้องทุกท่านได้สัมผัสได้พิจารณาด้วยสายตา ของท่านเองให้มากที่สุดนะครับมาศึกษาร่วมกัน นะครับเพราะว่า ถ้าเราเอาความรู้นำหน้าแล้ว นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะประจักษ์ ชัดแจ้งขึ้นนะครับเพราะนั้นเรา ต้องเอาความรู้นำหน้านะครับบางทีบางท่าน เอาความโลภนำหน้านะครับนี้ก็จะเกิดความเสียหายนะครับ การดูบ่อยการสัมผัสบ่อยบารมีของครูบาอาจารย์นะครับการศึกษา ธรรมชาติของมีดเป็นอย่างไรนะครับ งาเก่างาโบราณโลหะ เหล็กเก่านะครับคราบไข่ต่างๆเหมือนที่ผมได้มีโอกาสนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี่แหละครับเนี่ย นะครับวันนี้ ถือว่า มาแพ็คคู่เลยนะครับคุ้มค่าจริงๆกับ สองพระเกจิอาจารย์ ที่โด่งดังมากๆนะครับที่ชาวจังหวัดนครสวรรค์รู้จักนะครับ หลวงพ่อรุ่ง กับหลวงพ่อเดิมจริงๆแล้วท่านก็เป็น ญาติกันนะครับเพราะว่า มารดาของท่านก็เป็นพี่น้องกันนะครับ เพราะนั้นก็ถือว่า ดีมากๆนะครับวันนี้ได้มีโอกาส นำ บารมีของท่านนะครับมาให้พี่น้องได้ชมได้พิจารณาร่วมกันให้เห็นกันอย่างชัดเจนนะครับเนี่ย นะครับถือว่าเป็นมีดครูทั้งสองเล่มเลย นะครับ นี่ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามผมมาโดยตลอด ช่วยกดไลค์กดแชร์กด เพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ สำหรับผมแล้วก็ ด้วยความรักความศรัทธาต่อบารมีของ ครูบาอาจารย์นะครับ ผมก็จะนำสิ่งดีๆมารีวิวให้ทุกท่านได้ชม ได้พิจารณากันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ด้วยความซื่อสัตย์จริงจริงใจตรงไปตรงมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จะเน้นเก่าธรรมชาติที่ทุกอย่างเราดูแล้วสัมผัสดูง่ายนะครับ พี่น้องท่านใดเห็นสนใจนะครับเมื่อ ได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอแล้วก็ทักทายมาได้นะครับ ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับมีราคา ก็ถือว่ากันเองนะครับ สามารถแบ่งปันกันได้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่ ได้มีโอกาสมาเช่าบูชาไป นะครับก็ขอให้บารมีของหลวงพ่อนะครับ จงปกปักรักษาให้ทุกท่านนะครับจงประสบแต่ความสำเร็จ นะครับ เอาล่ะพี่น้องทุกท่านครับ สำหรับวันนี้ก็ถือว่าไปเร็วมาเร็วนะครับสิบนาทีก็ ถือว่าเป็น สิบนาทีที่ทรงคุณค่านะครับนำสิ่งดีๆมาให้พี่น้องได้ชมได้พิจารณากัน นะครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่า สมควรแก่เวลานะครับก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับท้ายสุดสุดท้ายก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธคุณพระธรรม คุณพระสงฆ์นะครับ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์นะครับจงปกปักรักษาให้พี่น้องทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดถ้า ไม่ขัดต่อศีลธรรมแล้วก็ ขอให้ชีวิตจงมีแต่ความสุขความเจริญ นะครับเงินทองไหลมาเทมาสมความปรารถนาจงทุกประการเทอญ ผมสุรพัฒน์มิ่นหมอก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ